ไม่ยอมขับสักที
มันขับดีนะพี่ ผมผมว่ามันติดติดเรื่องการปล่อยคลัตช์พี่ ต้อง ต้องให้มันออกกำลังขาอีกไหม
อืมอืมอืมกูทำไมกูเสียวอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
อีกนิดเดียวอะถ้ามันแบบเหยียบคลัตช์ในช่วงนั้นเอ้ย เอ้ย
ลบแล้วลบแล้ว
เรียบร้อย เฮ้ยไปไปไป
ยัง
ไปเลย ไปไปโอ้ยยังอยู่เฮ้ย
สุด ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มาไป มาได้ไง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยครับก็การสวัสดีแบบบอบนกุ๊บกุ๊บเคเนียสิบายผมอมใส่ชีวิตปอทอมหมดไปครับผม
ออยสตอรี่บายครับผม
อาพาลัม Channel ครับผม
เนี่ยน้องน้องใหม่น้องใหม่
หมีมือเปิดครับ
อ่าเข้าในวงการแล้วเฮ้ยนี่เราก็ล่าสุดก็เพิ่งเสร็จเรื่องคดีความไปเนาะไอ้ที่ว่า
ครับผม อ่าฮะก็ผ่าน
อ่าหัวขโมยเนาะผ่านไปด้วยดีเนาะ
อ่าผ่านไปด้วยดีก็จบไป
อ่าอ่า สำหรับคนที่ติดตามเรานะครับผมก็
ครับผม
ฮะบางทีเมื่อไรจะจบนี่จบให้ละ
จบให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
คือก็อยากให้มันจบแต่นานแล้วแหละแต่เขาไม่มาทีแต่รอบนี้เขามาผมก็โอเคผมคุยกับเขาลูกผู้ชายพอว่าเขาถ้าเขายอมรับผมก็จะให้อภัย
ครับผม ครับผม
บางคนก็ไม่ไงใจดีเกินให้อะไรเกินคือผมจะเป็นคนชอบให้โอกาสคนนะครับผมแต่ถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเขาละถือจะให้ผมรับกลับเข้ามาทำงานอีกดีไหม
ไม่น่านะ
ก็ไม่น่านะครับ
อืมแค่นี้แหละเนาะเออคือเท่านี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะผมเราก็จะมา
นั่นแหละ ประมาณนั้น ใช่ฮะเยอะแล้วครับ โอเคครับ
ให้เด็กๆที่อยู่กับเราอะคาเดมี่สายชิวที่มาพัก
ครับผม
อยู่ที่
ไอ้พวกที่อยู่กับเรา
อ่าชอบสายชิวนะครับผมตอนนี้ก็มี
อ่าฮะเป็นเด็กข้างไข่แอดออย
คนมาดิมาดิเนี่ยนี่นี่นี่
ใช่ครับเด็กข้างไข่ออยไปกับคนแก่นไปแล้ว
ครับผม
คือ
นะใช่เนี่ย
โอ้ยแล้วพวกไอ้วายุพวกอะไรแม่งไม่มาสักทีวะ เออ
ไอ้พวกนี้แม่งเกเรตลอด
เหลือไอ้ไม่พี่พี่ไปฝากไว้กับบักไอ้ไอ้บักจอบไหมบักจอบเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้อ้าว
มันก็อยู่เอ้าไม่ใช่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ไหน อะไรน่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มันมาด้วยกันนี่
ใช่ไหมน่ะ
หันกล้องดิกล้องนู้น
ไม่ได้หรือเปล่า
เออใช่ไหม
ถ้ามันขับ
มาเถอะลีลาตลอดพวกฮานี่
เฮ้ยมาเร็วๆดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดูดูมีฮอตทำคลิปมาโอ้โห
โอเค
มึงจะได้ซ้อมมามาเร็วๆมาเร็วเถินเอาบอกมาเร็ว
มาสักทีเถอะพวกคุณเอ้ยพี่เอ้ย
เร็วดิ
เออ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
มาช้าแล้ว
เมื่อคืนผมพาไปจัดเด็กครับ
ว่าแล้วแล้วมึงเอาคนทารัสเป็นป่วยทาลัสซีเมียไป
เดี๋ยวว่าแบบตูดกระเทยมาแน่เลยกูว่าเนี่ย
เที่ยวมั่วซั่วเดี๋ยวเป็นอะไรมายากอีกแล้วนี่ถ่ายช่องใครเนี่ย เดี๋ยวสรุปใครเป็นโค้ชมัน เออสรุปใครเป็นโค้ชมัน ฮะ มีโค้ชสองคนแล้วตอนนี้ โอ้โห
อ้าว แล้วมึงเป็นโค้ชทีม พี่ไหมเหรอ
เออ
ไม่ครับก็ให้วายุแบบเป็นโค้ชเป็นของ
อ๋อแต่ไอ้นี่ไอ้บักจอบนี่ไปพักอยู่กับไอ้พี
แล้วก็เมื่อคืนพาไปจัดเด็กก็มั่วครับมั่ว
อืมอืม เป็นไง
ตัวแค่นี้มันจัดเขาได้ด้วยเหรอ
ได้ครับบอกว่าจักรจี้เขาก็
เอาดีใช่ไหมจักรจี้
คนอื่นเหมือนตีไอ้นี่เหมือนแบบสะกิด
ใช่ครับใช่ใช่
อย่างวะเอ้ยอย่างวะเฮ้ยอย่างวะเฮ้ยโอ้
ผมเสียสละห้องให้เขาแบบเดินออกมาหน้าบูดเลยพี่
โอ้
เหรอโอ้
เออเออ
กลับบ้านเลย
เซ็งเลย
เอ้ยบุญไป
เออเออ
โอ
เฮ้ย้
มาเดี๋ยววันนี้เราจะให้ เออตั้งแต่ละโค้ชแหละครับผมก็
ครับผม
อ่านทางนู้นทางนู้นไอ้ป่วยผู้ป่วยทาลัสซีเมีย เอออ่ะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะเปิดให้ซ้อมเต็มที่เลยสำหรับคนที่พักอยู่ที่นี่นะครับผมจะได้แบบว่าเฮ้ยมาพักทั้งทีได้ทำอะไรบ้างได้ซ้อมได้อะไรบ้างนี่เราจะให้รถนี่ที่มีด้านหลังทั้งหมดเลย
ครับผม อืม
และจะได้ซ้อมทั้งสองจังหวะด้วยคือเราหาตัวขับ
วันนี้เอามาเต็มระบบครับผมเอามาแบบ
ผมเองพี่
อะไร
อะไร
อ่ะคันพวกนี้มึงยังเอาไม่รอดเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมใช้เวลาซ้อมนะมีรถให้อ่ะไอ้วายุพ่อไอพีเองเอารถของตัวเองเลย เอาไปซ้อมเอาไปซ้อมยังไงก็ได้ให้มันเอารถอยู่ครับ
คือวันนี้จะเป็นด่าน
อ่า
อ่าคือวันนี้จะเป็นด่าน
เหมือนวิชาลูกเสือเคยเรียนไหม
ก็ อืม
อ่าเดี๋ยวเด็กนักเรียนจะเดินไปแต่เจอแต่ละโค้ชว่าโค้ชจะให้ความรู้อะไรบ้าง
ประมาณนี้
เจอครูออยครูออยจะให้ฟังเสียงรอบหรืออะไรเงี้ย
เอา
เออ
ไปด้วย
ไปเจอครูวายุอะไรเงี้ยได้ได้ได้ขับหมด
เฮ้ยเจอหมดเจอหมดได้ขับหมด
ได้เจอผมเจอ
วันนี้
กล้องอยู่นู
แน่
เออ้
น
มึงดีดอะไรหรือเปล่าวะ
เอ๊
เนี่ยเออเฮ้ยทำไมมี
มันใส่กันแล้วเว้ยมันใส่กันแล้วเว้ย
เออไปอยู่เขายังเก่งอ่ะนี่เลย
ใช่พี่
มาเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมเราก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆของช่องสายชีวิตปอกทอหมดไปนะผมเป็นกิจกรรมแจกอีกเป็นรอบซีซั่นสามแล้วนะครับผมใช่รอบนี้ก็แจกใหญ่มากกว่าเดิมแจกมากกว่าหนึ่งแสนบาทอีกนะครับผมอ่าฮะตอนนี้เขากำลังฮิตอะไรรถไฟฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแจกด้วยเลย
ครับผม นะฮะ โอ้โหสุด อืม เฮ้ย
มีรถมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้า
ครับ
ทองโทรศัพท์เสื้อสายชิวจะมาแจกทั้งหมดเลย
สองหมื่นครับรถไฟฟ้าโคตรแพง
เฮ้ยมึงมึงว่ามึงดังแล้วใช่ไหมมึงพูดงี้ ดังใช่ไหมโอ้อ่ะพูดได้เลยอ่ะพูดไปเลยไหนพอไว้พูด
รถไฟฟ้าโคตรแพงอ่ะน้องๆบอกเลย
โอ้มึงน่าจะดูไอ้
มีอะไรฝากบอกไอ้จอบก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ
ก็ฝากถึงกิจกรรมด้วยนะผมใครที่อยากอ่าซื้อตั๋วสุ่มสายชิวนะผมเป็นตั๋วสุ่มซีซั่นสามแล้วแจกหนักกว่าเดิมเราไปส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับผมก็สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะครับผมสแกนเข้าไปแล้วไปสมัครสองร้อยบาทนะครับผมเราก็จะได้มาหนึ่งตัวนะครับผมหนึ่งตัวนั้นจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับผมแล้วเช่นเราถ้าเราเติมไปสี่ร้อยบาทเราก็ได้สองตั๋วเท่ากับตัวละสองร้อยบาทยิ่งสมัครเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะครับผมนะฮะผมตอนนี้รอบนี้เราทั้งหมด
ครับ อืม สองตัว ครับผม
สี่สิบถึงห้าสิบรางวัลอะเราเกินเกินไว้ก่อนนะฮะผม
โอ้ โอ้โห
ทองนี่สิบรางวัล
แจกกัน กระจาย
สิบรางวัลรถนี่เป็นสองรางวัลและทองสิบรางวัลเสื้อสายชิวเพิ่มอีกสามสิบรางวัลนะฮะผมรวมมูลค่าโอ้โหเกือบสองแสนเลยรอบนี้
โอ้ โหดสุดครับผมโหดสุด
หนักแจกหนักกว่าเดิมนะครับผมไงก็สแกนบาร์โค้ดไปที่นี่เลยนะครับผม
ครับ
มาเรามาเข้าเริ่มการฝึกเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้มี F ซง เอฟ ซี มาดูด้วยบางคนนี่น้องๆเห็นไหมกล้องมองเห็นไหม เขาบอกพี่โอม แกล้งหรือเปล่าการแสดงหรือเปล่าขับรถอะไรรถแค่นี้ทำไมขับกันไม่ได้เออทำไมเออเดี๋ยววันนี้มา
เออ
ว่า
มาเป็นเออ
อะไร โอ้ยค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ
โหเหมือนมันเก็บกดมาเนอะ
เออมัน
เฮ้ย
กูในหน้าคิดมากกว่า
คำคมเลยวะนี่
ฮะ
ลืมคำคมเ
โอ้ย
คมหน่อยพี่
ออ
ยืนเงียบยืนแหนบังเลยบังเลยเมื่อกี้
เออเอออ่ะ เอฟซีเยอะเลย อืมอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องหาคำคมเลยเอางี้บางที
นะ สักทีหนึ่งไปครับผม
เราไปอ่าเรื่องคดีความมาวันนั้นนี่นะเรื่องโจรเนาะอยากได้คำคมเกี่ยวกับโจรเลยให้มันฟังแล้วรู้สึกว่ากูจะไม่ทำอีกเลยมา
อืม ได้ยินคำคมจากแอดออยต้องซีดอ่ะ
อืม
เกี่ยวกับโจร
น้องๆ ครับ
อืมอืม
วงการนี้ออยเท่านั้น
อืมออยพี่
ครับ
อืม
ยืนใหม่ไปดิปุ๊บปั๊บ
เออออยสุดยอดแล้วพี่ถือเรื่องปรมาจารย์เลยพี่ไม่ยอมรับเรื่องไหนเลย
ครับผม
โจร
โจรอะ จับไป ก็อาจจะติดคุก แต่ถ้าจับใจก็อาจจะหลง
โจรน่าจะ
มึงมึงไม่ได้ดีกับเขาเลย
โจรน่าจะมาขโมยรอบสองนะพี่
มึงไม่ได้ดีกับเขาหรอก มึงพูด
พอพอ
มึงมึงตบมือเข้าไปเอาตบมือครับตบมือ
เหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
เออมือเลยเว้ย
สามด่านพอแล้วกันเป็นครูสักสามด่านแล้วกันนะครับผมก็มาดูแต่ละครูน่าจะสอนอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันไป
ครับผม
กิจกรรมตัวสุ่มสายชิวซีซั่นสามมาแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะผมแจกหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับผมรวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทอีกแล้วนะครับผมซึ่งรางวัลใหญ่ที่สุดของเรานะครับผมก็จะเป็นรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผมและเราเพิ่มรางวัลทองคำเพิ่มมาอีกมากกว่าสิบรางวัลนะครับผมเสื้อสายชิวอีกสามสิบรางวัลนะครับอยากลุ้นรางวัลนะครับผมง่ายๆเพียงแค่สแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับผมแล้วสมัครเข้าไปครับสองร้อยบาทนะครับผมจะได้ตัวสุ่มมาหนึ่งใบเท่ากับหนึ่งใบจะมีค่าสองร้อยบาทนะครับผมยิ่งสมัครเยอะนะครับผมยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะครับผมสำหรับใครที่ได้รางวัลใหญ่สุดนะครับผมพวกเราสายชิวจะไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับผมลุ้นรางวัลพร้อมกันในไลฟ์สดช่องสายชิวนะครับผมวันที่สามสิบมิถุนายนหกห้านี้นะครับผมสมัครเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะครับผม มาเดี๋ยวลูกศิษย์ทุกคนนะผมตอนนี้ก็มีอยู่สามคนชื่ออะไรบ้างบักจอบเบนเทน
ครับผม ทีครับ
ที
ฟุกครับ
ฟุกนี่ยังไม่ได้ขับเลยเห็นขับล้มแล้วได้น้ำหนักเกินนะแต่ว่ามาทั้งทีก็ได้ฝึกหน่อยแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาเจอด่านแรกเลยเคยเรียนวิชาลูกเสือเนาะนี่เราจะมาเจอด่านแรกก็คือด่านเงื่อนตะกรุดเป็ดนี่เจอ
คนละด่านพี่
กับอ่ะนี่เคยกับอ่าคุณครูครูอาร์มแล้วกันนะครับผมมาวันนี้ครูอาร์มจะมาสอนเด็กๆยังไงครับผม
ครับผม ครับผม อ่ามาสอนรถคลัตช์ครับวันนี้
รถคัดคือคัน
คันนี้พี่ออกตัวมือบ้าง
โอ้คัด อ้าวอ๋อนี่เราไปงี้เลยเหรอ
ครับวันนี้ก็จะมีวิชาเพิ่มมาให้เป็นคลัตช์มือให้ใช่
อ๋อเพิ่มเพิ่มเป็น วิชาเสริมนะฮะผมแต่ก่อนวิชาเสริมเนี่ยเอาไปวิชาหลักก่อนเพราะเด็กๆจะต้องขับอ่ารถเป็นคลัตช์เท้าในการคลัตช์นะครับผม
ครับผม อ่าฮะ อ๋อใช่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 ต้องขับคัน
เราจะคันไหนสอนเอาคันไหนก่อนเอาครูโค้ชไหนก่อนครูไหนก่อน
ผมว่าน่าจะเป็นครูออยก่อนแหละพี่
ครูออยก่อนแล้วกันนะอ่าอ่าอ่า
อ่าครูออยจัดทรง
อ่า
ออกตัวบิดคันเร่งปล่อยคลัตช์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคอ่าสวัสดีคุณครูอ่าสวัสดีอ่านักเรียนทำความเคารพ
อือฮึ อ่าเข้าห้องเรียน
ครับคุณครูอ่าโอเค เราจะต้องเป็นเงี้ยคือเป็นการเรียนที่จริงๆ
จริงๆอันนี้เรียนจริงๆ
อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวครูออยวันนี้จะเหยียบตีนมึงอีกแล้วครูออยวันนี้จะมาสอนอ่าคาบแรกเนี่ยวันนี้จะมาสอนอะไร
ขั้นแรกเลยคือทรงรอบ
โอ้โห
แล้วก็
ทรงจัดทรงรอบ
เกียร์เพราะว่าที่เหลือมันจะ การเช็ครถเบื้องต้นเลย
อืม อืม
ก่อนจะลงไปสนามคุณต้องดูก่อนว่ารถคุณพร้อมไหม
อ่าฮะ
อ่า
โอเค
ลงไปอย่างนี้โซ่ ลืมลืมเปลี่ยนมาตึงหรือเปล่าหย่อนเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีผลหมดทุกอย่าง
อืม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 มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวครูออยเริ่มสอนเลยอ่ะ
จะมีพวกลมยาง ลมยาง เช็คเบรกโซ่หย่อนไปไหม
อ่า
เอ่อแผงคอแข็งไปหรือเปล่าเพราะว่าบางคนรถแต่ละคันขี่ไม่เหมือนกัน
ลองขยับดูลองขยับดู
ใช่
อ่ะลองลองให้เลยจัดทรงใช่ไหมก่อนแรก
อ่า
ใช่
อ่า
จัดทรงมา
จัดจัดทรงก่อนนะ
ผม
ไม่ถูกต้อง
อ่าเนี่ยไหมเดี๋ยวจะให้อาจารย์ปรับจัดทรง
ไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ถูกอ่าโอเค
ให้เลย เนี่ยดูกับ
ยังไง
ครูหมี
โอ้ตัวมันมันมันเปราะบางมากเลยนะ
แอนไปเออ ขาไม่ต้องไปเยอะ
รู้สึกว่าโครงมันใหญ่กว่าขามันอีกอะพี่
ขาอยู่แถวนี้ก็พอเออมันจะได้เก็บแบบเก็บเร็วอ่ะแบบปึ๊ดเก็บได้เลย ไปไกลเก็บยาก
เออ
เพราะว่าเวลาออกไปแล้วมันเก็บยาก
เออตรงนี้ส้นเท้า
อ่าฮะ
อืมอืม
ดูองศาให้ถนัด
อืม
อืม
เอาไหมเอาไหม
แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาใส่ไฟเบอร์ไปทรงมันก็จะ
เอา กล่องกล่อง
กลางกว่านี้หน่อย
เอาไปไป
คอมมาเยอะๆกล่องมาเยอะๆเออหัว
เฮ้ยเฮ้ยแขนจะหักแล้ว
เออประมาณนี้นะครับคือทรงก็จะประมาณนี้
พอที่ได้เท่าที่ได้ โอ้
มา
ใช้ใช้หลักสูตรสมัยก่อนเลยแต่ก่อนเรียนเนี่ยจ้องจ้อง
อ๋อ
มันมึนนะพี่มันมึนมันมึน
อ๋อจะเฟียบใช่ไหมเฟียบขา
นะ
มันจะขึ้นความรุนแรงไหม
ทำไม อย่าลืมขาไม่ต้องไกลเออประมาณนี้
ถ้าถูกยัง
ขาอย่าไปไกล
ห้าสามแล้วนี่
อ่าโอเค
เก็บ
ไป
เฮ้ย
ดู ค่อยๆขึ้นไม่ต้องเร็ว รอบมันจะค่อยๆขึ้นตาม เออไป
แล้วเราเข้าใจแล้ว
ใช่พี่
ยกเอออ่าค่อยๆยกดูตามรอบ มั่นใจผมเอาใจช่วย จอบด้วยนะครับผม
เฮ้ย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 รถพามันไปอย่างน่ากลัว
นะรถรถมันดึงมันไปพี่มันต้อง
อุ้ย
ใช่เหรอ
โอ้น่ากลัวว่ะเฮ้ย
น่ากลัวน่ากลัวรถพวกนี้น่ากลัวจริง
ขามันสั่น
อ่า
ขาสั่นด้วยอ่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
จับขามันดู
อ่า
อันนี้ยังต้องสอนอะไรไหมคนนี้ลูกศิษย์คนนี้
เงียบไปเลย
ฮะ
ต้องบอกอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวตีให้ดูพี่คอยดู
อาจจะไม่ตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ไม่พี่
อ๋อมาเป็นครูเขาขนาดนี้แล้วใช่ไหม
อ๋อ เห็นลูกศิษย์ไม่ได้แล้วมันรู้สึกแบบเซ็ง
อ่า เออเออเฮ้ยเฮ้ยรองเท้ารองเท้า
รองเท้า
เห็น
จะสอนเขาเนี่ยรองเท้าต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออเอออ่า
เตรียมตัวแล้วเนี่ย
อันนี้ผ่านมาแล้ว
อ่าใช่ใช่
เห็นไหม ขนาดซีซั่นหนึ่งไม่ยังยังหงายเลย
เดี๋ยวไม่ได้ตีนานไม่ได้ตีนาน
ยังขับไม่ได้อ่ะ
ทำไม
ถามอีกแล้ว
อืม
โอ้โหครูยุต่อไป
อ๋ออ๋อเขา
มาเยอะๆกดหน้ากดมาเยอะ
อืม อ๋อกดไม่ได้
มันอยู่ที่ความเข้าใจเคยชินด้วยนะครับผม โอ้ยเป็นไงล่ะ
เอ้ย
เนี่ยเห็นไหมขนาดคนขับประจำ
โอ้โห เอาพวกนี้ถอดใจพวกนี้เป็นไงน่ากลัวไหม
ยังโยก
ก็ไม่กลัวครับก็
ไม่กลัวครับเฉยๆครับ
อ่อนไปหรือเปล่า
พี่ลมยางมันอ่อนเกินไป
นี่
อ่อนไปอ๋อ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 เอาเอาปล่อยเยอะเกินไปทำไงกันนี่
ไม่ที่ที่อันเนี้ยคือตั้งใจมาอยู่แล้วเพราะว่าคือให้รู้ว่าเอาแค่ไหว
อ๋อเอาเอาอย่างนี้
จริงๆมันขับได้มันอยู่ที่การปล่อยคลัตช์ปล่อยอะไรด้วยแหละ
ปล่อยที่คลัตช์อยู่ที่คลัตช์เอางี้เราไม่ต้องเราอืมเอาแค่เอาแค่คลัตช์แสดงว่า ช่างนี่เขาอ่ามองว่าอยากให้ดูการคุมคลัตช์
อืม
นะโอเคจะปล่อยมาเท่าไหร่ก็ตามแต่อยู่ที่คลัตช์ละคันนี้อ่า
อืม
ถ้าถ้าสูบ
เราอาจจะกักไว้หน่อยนึงเราจะ
ถ้าเติมลมยางมาเต็มมันก็ออกฟรีทิ้งเหมือนเดิม
อ่า
อืมนี่
อ๋อเอาละอ่าเข้าใจแล้วอันนี้เข้าใจแล้วว่าเป็นการเรื่องยางอันนี้ต่อไปจะแก้ปัญหาไงละตัวเด็กขับต้องเก่งละ
เอ้ย ตัวขับร้องเลยดิบอกแล้ว
โอ้โหถึงที่ลุงแซมพูดเลยนะอย่างนี้เลยนะ โอ้แสดงว่าใครเข้าใจนี่แล้วทำได้นี่ถือว่า เก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วเนี่ยในวิชาแรกเนี่ย
เก่งขา นิ่งๆ
โอ้โห
อ่า
ยากจริง
อันนี้อันนี้แสดงว่ายังไม่ถนัด
แบบ
อันนี้คือยังไม่ถนัดการออกคลัตช์ถ้าออกคลัตช์เป็นมันจะออกนิ่งกว่านี้
ยังไม่ถนัด อืมอันนี้ยังไม่ถนัดยัง
เอาละเอาละ
เป็นเหมือนพี่ฟุกเลยว่ะ
ขับงาน
คือ การที่เราเลียคลัตช์ออกเราเหยียบตรงนี้ให้มันเหยียบแบบดูดลงไปเลย
นี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเร่งนะเหยียบแบบกดลงไป
อ่าผู้ชมมีใครขับเป็นไหม มามาลองมา
อ่ะ ท่านผู้ชมเชิญหน่อยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมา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 บางคนเห็นเอ้ยพี่โอมทำคง การแสดงหรือเปล่าอะไรมาใครอยากมา
มาลองได้มามาลองมาเราให้ลองเราให้ลองเราให้ลอง
จะลอง อันนี้เราเชิญมาเพื่อให้ลอง
มาครับผมอันนี้น้องๆมา
เออนี่เขาไม่ได้ไปสมัครนะหมายถึงเขามาดู อ่าอ่ามา
เคยขับไหมเคยเราเคยขับมาก่อนไหม
เคยขับไหม
ไม่เคย
ไม่เคยครับผม
แล้วไอ้พวกห้าสามอะไรเงี้ยเคยขโมยรถเพื่อนไปขับไหม
ไม่ครับ
อ๋อยังเลย
เห็นเห็นเราเซียนไหมเห็นอย่างนี้เซียนไหม
เซียนครับ
อ๋อเรียนเรียนที่ไหน
เทคนิคครับ
ปีไหนแล้วครับ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งปวชปีหนึ่งอ่าเคยดูคลิปประจำดูแล้วเซียนเลยเนาะวันนี้มา
ครับผม เคยครับ ครับผม
อ้าวฝากด้วยนะครับ
ก็จะมาลองดูมาเดี๋ยวให้เขาลองหน่อยแล้วกัน
เด็ก ปชหนึ่งครับช่างยนต์
เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเด็กรับเชิญนะครับผมซึ่งเขาเป็น เอฟ ซี ช่องสายชิวของเรานั่นเองนะครับผมน้องเขาบอกว่าดูแล้วเซียนนะครับผมทำไมพากันขับไม่ได้สักทีนะครับผมเดี๋ยวผมขับให้ดูเลยพี่ดูจากหน่วยก้านและความมั่นใจนะครับผมน่าจะเทพแน่ๆนะครับผมแล้วทุกคนนะครับผมว่าไงครับผมดูจากหน่วยก้านและจะขับได้หรือไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ